พอ อ่ะเขาลูกสี่แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะเราอ่ะ
เออ
ใจเย็น
อ๋อ
เออเห็นชอบไปเล่นเออชอบไปเล่นกับหลาน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
บ่อยๆไง
มาถึงถามเรื่องลูกเลยเหรอคะ
แป๊บเดียวพี่แดนเคลียร์ก่อนแป๊บเดียวคืออะไร
ไม่ กำลังอินอยู่
อ่า
แป๊บเดียวไปเคลียร์ก่อนอีกแป๊บเดียว
กำลังอินต่อจากพี่บีมเมื่อกี้
แป๊บเดียวถ้าจะให้ตามจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
แป๊บเดียว
ตามทันแน่นอน
แซง
แซงเลยเหรอ เขาลูกสี่เราลูกเท่าไหร่
ถามหนูก่อน
ถามหนูก่อน
อ๋อ
ถามหนูก่อน
โอเคค่ะพูดถึงหนังกลับมาได้มาเอาเหรอ
เริ่มไปแล้วเมื่อกี้ เริ่มตั้งนานแล้ว
เอาจริงเหรอ
ฮะ
ก็อยากได้คู่อะแบบมาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้
อ่ะ
โอเค
ย
ครับ
เป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่แดนครั้งนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับอ๋อ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ happy มาก
ครับ
แต่จริงๆนะคะนี่จริงๆก็
โอ้ต้องเน้นนะ
มันจะไม่เชื่อตรงบอกว่าจริงๆนั่นแหละ
เออ
ผมมาเปิดแล้ว
คุณนะคะ
<laughs> ใช่ก็เหมือนพอเหมือนเราแบบสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนการทำงานมันเลยแบบมันเลยง่ายไปหมดเลยเราก็จะช่วยกันคิดว่าแบบเล่นแบบนี้ดีไหมหรือเป็นแบบนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ประทับใจไหมคะแบบได้ร่วมงานกันแบบพี่แดนเขาดูแลเราดีแค่ไหนฮะในกอง
ครับ
ดีค่ะดูแลดีค่ะ
แต่เมื่อกี้มียุงมีอะไรยังไงคะแพตตี้
จริงเหรอ เออ
อะไร
เสียง
ลำบาก
นะคะ
อ่อย
สุดในชีวิตนักแสดง
ดูอะไรไต่ตอม
ใช่อ่ะหมายถึงว่าเรื่องนี้
ๆยุงยุง
กองอ่ะเขาดูแลเราดีแต่ว่าก็คือ
อ๋อยุง
ปล่อยให้ยุงกัดกัน
มันยุงเยิงก็ยังมาหามอยู่
ใช่ใช่คือโอ้โหเรื่องนี้โอ้ร้องทุกเลยอะค่ะคือเรื่องนี้ทั้งแบบทั้งง่วงไม่ได้นอนค่ะแล้วก็ยุงเยอะห้องน้ำไม่มีแล้วก็มีอะไรอีก
อืม อืม
คันๆกับไร่ข้าวโพดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สนุกค่ะเป็น
อ่า
part
ประสบการณ์เป็นประสบการณ์
ระหว่างความเป็นแฟนกับความเป็นผู้กำกับต่างกันไหมคะ
ตอนทำงานเหรอคะ
อืม
จริงๆเราแบ่ง part หน้าที่กันอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยเราก็รู้เราก็แบบว่าไม่ได้ไปยุ่งตรงนั้นแต่เมื่อไหร่พักเที่ยงคืนปุ๊บกินข้าวก็ค่อยแบบ
อืม
เป็นแฟน
เข้าไปเล่นใช่ค่ะ
สลับโหมดมีสวิตช์โหมดไปมา
ใช่ใช่
ใช่ใช่เริ่มแบ่งโหมดเป็นละ
ใช่ใช่ใช่
นะไม่เอามาตีกันมั่ว
สวิตช์ได้
ใช่กำกับเป็นกำกับครับพักขึ้นรถตู้กลับ่บ้านอะไรเนี่ยก็ค่อยจะเป็นแฟนก็ค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ ใช ใช่ใช
อ่า
โดน่ดุบ้างไหมพี่แดนดุเราไหม
ไม่ดุใจดีแต่ก็มี
เออ
ตอกเข่าบ้าง
<laughs> ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
พี่แดนให้ลำแข้งเหรอลูก
ใจเย็น ใจเย็น
<laughs> ล้อเล่นอ่ะใจดีค่ะใจดีก็คือเขาก็จะเป็นแบบบอกตลอดว่าเออเขาอยากได้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
ระวังอะไรคะ
คือเขาจะเป็นคน sensitive กับน้ำเสียงผมมากคือเวลาอยู่ด้วยกันในฐานะแฟนอ่ะ
อืม
เสียงผมจะแบบอ่อนนุ่มเบาสุภาพ
ก็คือเสียง 18
อ่า
<laughs> ใช่ใช่แต่ว่าพอกำกับเนี่ยผมจะแบบจริงจังโทนเสียงจะเปลี่ยนเขาจะแบบ
อืม
ช่วงแรกๆเขาจะนอยๆหน่อยแล้วแบบทำไมพี่แดนพูดแบบว่าไม่เพราะกับหนูเลยค่ะ
เอ
บอกว่าจริงจังพี่จริงจังลูก
อ ต้องใช้เวลาปรับนานไหมคะอันนี้เขาอยู่ใน part ผู้กำกับนะ อะไร
คืออย่างเรื่องแรกอะค่ะที่ถ่ายกันไปเมื่อ10ปีที่แล้วอันนั้นน่ะงงจริงๆแต่ว่าเรื่องเนี้ยก็คือแบบปรับได้เยอะขึ้นมากแล้วค่ะก็แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นชมความเก่งของแฟนเราหน่อยค่ะแสดงเองด้วยกำกับด้วยเราเห็น
เขียนบท
ค่ะ
เราอยู่ในกองเรา
เองด้วย
ค่ะ
เห็นเขาทำขนาดนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็จริงจริงๆแพทอะเห็นเขาทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่บทแรกๆจนมีการปรับเปลี่ยนจนกลายมาเป็นเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นเขาแบบต้องเขียนบทเองแบบเราก็ต้องมีไปเรียนด้วยเพื่อให้แบบว่าขอบคุณค่ะ
เอออื
<chuckles> มีไปเรียน
ม
หน้ามามันเปิด
นามาดอง
มีแบบไปเรียนคือเหมือนเขา
แล้วเวลาหายใจแล้ว
เออ
อย่างเงี้ย
เก่งนามาดอง
เออ
<chuckles>
ไปเรียนต่อลูก
เหมือนเขาก็แบบว่าทุ่มเทกับ project นี้จริงๆอะไรเงี้ยคือเราก็เห็นทุกขั้นตอนก็รู้สึกว่าอย่างวันนี้ก็แบบเออดีใจมากว่าแบบเออเดี๋ยวมันจะได้ฉายไปถึงทุกๆคนแล้วทุกคนจะได้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงไหมคะแพตตี้เห็นพี่ก็ทำงานเราอย่างเรา part แสดงเราแสดงเสร็จปุ๊บเราได้พักแต่เขาต้องแบบโฮห่น้าที่ผู้กำกับต่ออะไรเงี้ย
ใช
ตัดต่อได้
ก็ช่วงหลังก็เพิ่งเข้าไปสัมผัสกับเขาเหมือนกันว่าโอ้โฮการตัดต่อหรือการเข้าไปดู CG มันเป็นอย่างงี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
ครับ คือมีบางวันน่ะเราลากเขาไปด้วย
อืม
ในแบบในห้องตัดห้องตรวจ
ค่ะ
CG ห้องทำสีห้องทำเสียงคือเราไม่ได้มีโอกาสทำหนังบ่อยไงแล้วเราก็เมื่อก่อนได้แต่พูดครับว่าเฮ้ยเวลาเราขั้นตอนตอนแบบถ่ายเสร็จหลังจากถ่ายเสร็จอะมันก็หนักมากๆนะแ
อืม อืม
อืม
ต่เขาจะยังไม่อิน
อืม
อันนี้เป็นโอกาสดีที่จะให้เขามารู้ว่า
ได้เห็นเลย
ไอ้ที่เราบอกว่ามันหนักเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
เออ พี่แดนมีฟุกบ้างไหมตอนช่วงที่ทำเพราะเราต้องทำหลายๆอย่างแล้วแบบ ความเครียดความพักผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วย
วืดวืด
เรื่องนี้ไม่มีแล้วครับ
อืม
ก็แบ่งชีวิตตัวเองดีแล้วก็เราว่าเรา balance เรื่องความคิดของเราชีวิตเป็นระเบียบขึ้นเยอะครับ
อา
เพราะฉะนั้นอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราช่วงเวลานี้ก็คือ พอทำงานก็ทำงานไป
อืม
แต่พอเลิกงานปุ๊บก็ไม่คิดเรื่องงานเลย
อา
อืม
เออ
อย่างแพทเนี่ยทำให้เข้าใจความบ้างานของพี่แดนมากขึ้นไหมพอได้ไปคลุกคลี
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นแล้วค่ะคือเขาจัดแบบ balance ชีวิตได้ดีขึ้นว่าแบบอย่างที่เขาบอกอะค่ะว่าตอนทำงานก็คือทำแต่พอแบบไม่ได้ทำงานก็คือแบบมีเวลาให้ตัวเองมีเวลาให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นคำสัมภาษณ์บอกว่าพี่แดนบ้างานจนเกือบไปกันไม่ได้
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันแค่แบบมีบางช่วงจังหวะที่เหมือนเขาโหมงานหนักนิดหนึ่งแล้วแบบว่าโลกทั้งใบของเขามีงานเสียส่วนใหญ่
อา
ก็มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือแบบทุกอย่างลงตัวค่ะ
อะไรทำให้เราเปลี่ยนความคิดอะคะพี่แดนที่แบบว่าจากนั้นนี้แบบเหมือนงานกินชีวิตเราไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กลายแบบว่าแบ่งเวลา
มางาน 100%
ก็มีหลายอย่างนะครับ
อืม
คืออย่างแรก คือเราได้งานก็จริง ได้เงินก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คือสุขภาพแน่ๆนะครับเป็นแบบไมเกรน
อืม
พักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องความสัมพันธ์
อืม
ไม่ใช่เฉพาะกับแฟนนะครอบครัว
อืม
นะครับเราก็มีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่น้อยลง แล้ว เรื่องใหญ่ที่สุดเลยก็คือไม่มีเวลาให้กับตัวเองครับ
อ่า
ไม่มีเวลาให้เราได้พูดคุยกับตัวเองหมายถึงว่าได้พักผ่อนได้อยู่กับตัวเองอันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเออว่ะเหมือนเราเริ่มถึงจุดที่เราไม่อยากจะตื่นขึ้นมาแบบไปทำงานแล้วอ่ะเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
อืม
นะครับก็เริ่ม เข้าศึกษาเรียนรู้วิธีคิดใหม่ก็ดีขึ้นแล้วฮะตอนนี้ก็จะทำงานแค่ทำงานที่เราอยากจะทำจริงๆแล้วก็ทำเป็นงานไปจะไม่ทำงานแบบซ้อนกันละ
อ่า
ก็เลยทำให้กลับมาโอเคเข้าใจกัน
ใช่
มีเวลาให้กัน
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
happy ครับ
happy ดีค่ะ
ช่วงหลังเห็นไปด้วยกันสองบ้านตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แฟนๆก็ลุ้นเลยค่ะแบบเวลาไปแบบทะเล
อืม
ไปเที่ยว
อะไรเงี้ยสองบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
ว่าแบบหาลงหาเลิกอะไรอย่างงี้
เมื่อไหร่เออเมื่อไหร่
อ๋อเมื่อไหร่ คือเรื่องสองบ้านก่อนคือเรื่องของบ้านก่อน
เขียนเรื่องลงมา
คือแดนเนี่ยเป็นคน ติดครอบครัวอะไรประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาโอเคมันจะมีทริปที่ไปกันสองคนบ้างแต่ทริปไหนที่เหมาะสมที่จะไปกันแบบเป็นครอบครัวใหญ่เราก็อยากจะชวนใช่แล้วพาคุณแม่น้องไปด้วยนะครับส่วนคำถามต่อไป
ค่ะเราก็จะพาไปด้วย
ว่าเมื่อไหร่
ว่า <laughs> รอนี้อยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ก็ตัดทิ้งอะเนาะ
อ่า
ไม่ไม่เอาอยู่
อย่าทำตัวเป็นตัดต่อค่ะ
อยู่ในคัดชนอยู่ในคัดชนอยู่ในคัด
เอาหมด
อ๋อ
ชน
เอา
อย่าทำตัว
ชน
หมด
เป็นตัดต่อตอนนี้
เอาหมดเอาหมด
อ่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาก่อนนะครับว่าแบบว่าคอยถามไถ่เรื่องความรักกันแต่ว่า จะเมื่อไหร่เนี่ยมันจริงมันบอกไม่ได้จริงๆ
อืม
นะแล้วบอกมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์กันทุกๆคนแล้วก็
เออ
แต่ว่าพอบอกเนี่ยก็จะรู้พร้อมๆกันในคราวเดียวกัน
เออ
แล้วเมื่อผมบอกปุ๊บถ้ามันเกิดเหตุอะไรนี้จริงๆ
ปึ๊บ อ่า
แซงพี่บีม
อ่าบอกเลยเหรอ
หรอ
หมายถึง
เราเคลมเลย
<laughs>
เอออันนี้ก็คือแบบบอกยังไม่สามารถบอกได้เนอะก็รอไว้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ประกาศทีเดียว
ยังไม่ coming soon
เออ แอบกระซิบได้ไหมครับว่าเร็วๆ
<laughs>
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
นี้ไหม
อะไรนะฮะ
เออไม่เซอร์ไพรส์
แอบกระซิบได้ไหมว่าเร็วๆนี้ไหม
กระซิบไม่ได้
กระซิบไม่ได้
ไม่ช่วงนี้คนในวงการเขาพาเลทกัน
เออพาเลทขอแต่งงาน
เออ
พาเลทกันเซอร์ไพรส์หลายๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ผม
คู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต่อคิวเขาก่อนนะครับให้เขาพาเลท
เออ
คิวเราไกลไหมคะคิวเราไกลไหม
กันมา
ลงทะเบียนไปหรือยัง
โอ้โห
ได้มีการคุยกันไหมครับว่าอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ถามว่ามีการคุยกันไหม คือเรา ก็มีบ้างนิดหน่อยมั้งแต่ว่าไม่ได้แบบยังไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนอะเนาะ
เออ
เหมือนก่อนหน้านี้ปัญหาเราคือว่าไม่รู้ว่าจะไปอยู่บ้านตรงไหนเพราะเหมือนอยู่คนละฝั่งกันเลยตอนนี้ตกลงกันเรื่องนี้ได้หรือยัง
โอเค คือนั้นมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่าก็มันก็เป็นประเด็นนะเนาะ
อืม
ค่ะ
ตกลงได้หรือยังเดี๋ยวรอดีกว่าว่าถ้ามัน
เออ
<laughs> บอกไม่ได้จริงๆอ่ะ
แต่แพท
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
แต่น้องแพทต้องสวยตลอดนะงั้นพี่ว่า
เออ
เหรอคะ
เพราะว่าเผื่อพี่แดงเขาแบบ
standby standby
เออ
สวย standby
ค่ะ
วันไหนมีกลิ่นมีกลิ่นคือต้อง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แบบต้อง
เรา
มี
แต่งหน้
คิดว่า
แพทเอาจริงแพทมี
า
sense บ้างยัง
อะไรนะคะ
ว่าเราจะจับผิดเขาได้ไหมมีเซนส์
มี sense บ้างหรือยัง
present อะไรคะ
มีเซนส์
ว่าต้องแบบ
เซน
อ๋อมี sense
สวย
เออ
เวลาเขาแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยเราจะจับผิดได้ไหม
ปกติเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ไงปกติพี่แดนไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สมมุติว่าของขวัญวันเกิดอยากได้อะไรเขาก็จะบอ
อ่า
จะบอกตรง
กเลยว่าแบบเอาอะไรเดี๋ยวพี่จะซื้ออันนี้ให้นะอะไรเงี้ย
คือ10 ปีไม่มีเซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ไม่ได้ น้อยมากค่ะมีแต่น้อยคือเราเป็นอาจจะเป็นคู่ที่คุยกันมากกว่าว่าแบบ ต่างคนต่างอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
พี่แดนกลัวไม่ถูกใจน้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยถามไปเลยเงี้ย
ๆอืม
เรื่องของขวัญใช่ป่ะครับ
อืม
คือเราอยากจะให้เขาได้ใช้จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่แบบเรา
อืม
อยากได้จริง
อยากได้จริงๆแล้วเราเห็นเขาใช้ยาวๆนะ
ใช่
ๆเออแล้ว 13นี้ยังไงอะคะ
ก็ วันเกิดเหรอครับ
เออใกล้ละ
มีแล้วของขวัญอ่ะ
นี่อ๋อแสดงว่าถามเขาแล้วว่าเขาอยากได้อะไร
เออ
ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่ถามแต่อันนี้มั่นใจอันนี้รู้ว่าเขาจะกรี๊ดกราดเขาจะชอบ
อันนี้รู้เหรอ
ก็คือการเอาหนังทวงคืนเข้าโรงภาพยนตร์
ไม่ใช่
ให้เขาไปก็
เออ
ใช่ทุกคนต้
ถือว่าเป็นค่าตัวนะให้ไปละ
เออ
องไปดูด้วยนะคะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้หนู
เอ
ขาย
เออที่
อ
ของและขายของ
เลือกเข้าฉาย ที่เลือกเข้าฉาย13ก็ต้องวันเกิดน้องด้วยป่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้เป็นของทำ
อืม
In Picture เขา
อ๋อ
อ๋อ
จัดการ
บังเอิญบังเอิญ
เรียกว่าเรา request
No
อันนี้
บังเอิญค่ะ
ของขวัญที่แบบที่แพทขอไปนี่ใหญ่แค่ไหนคะแพทคะ
แพทไม่ได้ขอค่ะแพทอาจจะแบบเคยพูดแต่แพทก็ไม่รู้
อืม
เกินเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าใช่อันนั้นหรือเปล่านะเออ
อ่า
เออ
อ๋ออ๋อ
ก็ลุ้นว่าจะใช่ที่เราคิดไหม
<laughs>
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอดู
อุ้ย
13นี้รอดู
แหวนหรือเปล่า
เออ
อ่า
แหวน
เออ
โอ้
เตรียม
โอ้
โห
นิ้วลอยลูก
เออถามพี่แดนชิ้นใหญ่ไหมคะ
<laughs> เออนะครับ
กี่
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่
กะลัดกี่กะลัดกี่กะลัด
ไหมคะ
13นี้รอดู
เออ
อ่า เป็นแนวไหนพี่แดนเป็นของใส่เครื่องประดับหรือว่าเป็นของใช้
<laughs> โอ้โหนี่เล่นเกมโชว์อะไรหรือเปล่าเนี่ย
โห
มันเปิดแผ่นป้าย
เออ
คำใบ้คำใบ้
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับ
อ่า
ก็ของขวัญมันเกิดนะ
เออ
เดี๋ยวรอดู
เราไม่ก็อายุเราเยอะแล้วไงคนเขาก็อยากจะให้เห็นแบบมีงาน
ก็เข้าใจก็เลยบอกว่าเออก็ขอบคุณที่แบบว่าคอยเป็นห่วงถามไถ่กัน
เออ
กดดัน
ตลอด
เอางี้
น่ะกดดันน่ะ
อย่าพี่แดนพูดไปเลยว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
เออ <laughs> ใช่
<laughs>
ครับผมก็เดี๋ยวรอดูนะรอดูในทุกๆเรื่องแหละครับนะ
โอเค อ่า โอเครอดู13ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณทุกคนมากค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับขอบคุณที่มากันเยอะมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ดูหนังให้สนุกนะคะ
อ่ะคู่กันค่ะ